ในช่วงหลายเดือนสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง ภารกิจของฝ่ายสัมพันธมิตรในการยึดเกาะรามรีกลับคืนมา จบลงด้วยความสยดสยองเมื่อทหารกลุ่มหนึ่งพบว่าตัวเองติดอยู่ในบึงน้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้น้ำเค็มมากมายหลายหมื่นตัว เพื่อเอาชีวิตรอดจากการสังหารหมู่ในบึงมรณะแห่งนี้ พวกเขาจะทำอย่างไร เปิดแอร์เย็นๆห่มผ้าอุ่นๆ และเคลิ้มไปกับเราได้เลยครับ ปัจจุบันเกาะรามรีเป็นส่วนหนึ่งของประเทศพม่า เกาะนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงแค่ยุงที่เป็นพาหะไข้มาลาเรีย แมลงวันที่วางไข่ในแผลและแมงป่องที่มีพิษร้ายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในบึงจำนวนมากมายหลายพันตัว ปี 1945 ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่กองทัพอังกฤษตัดสินใจยึดเกาะแรมรีคืนจากญี่ปุ่น มาได้ประมาณ 110 กิโลเมตร ซึ่งคือทางใต้ของเมืองอักยาบหรือเมืองซิตเวในปัจจุบัน ทางอังกฤษมีคำสั่งให้บุกโจมตีทั้งทางน้ำทางบก และทางอากาศ ในวันที่ 21 มกราคม ปี 1945 กองพลทหารราบที่ 71 ของอินเดียและอังกฤษได้ขึ้นเหยียบชายฝั่ง พร้อมทั้งเคลื่อนตัวไปทางทิศใต้ตามชายฝั่งของเกาะ โดยมีการยิงปืนใหญ่สนับสนุนจากเรือรบ ซึ่งนำโดยเรือรบหลวงควีนอลิซาเบธและเครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศ กองพันทหารราบที่ 120 ของญี่ปุ่น เข้าต่อต้านการโจมตีของอังกฤษอย่างรุนแรง แต่ในที่สุดก็ถูกตีขนาบข้างจนพ่ายแพ้ไป ทหารญี่ปุ่นที่เหลือรอดประมาณ 900 นายได้ละทิ้งที่มั่น และได้ล่าถอยที่จะไปเข้าร่วมกับกองพันทหารญี่ปุ่นขนาดใหญ่อยู่ห่างออกไปประมาณ 16 กิโลเมตร เส้นทางหนีของพวกทหารญี่ปุ่นนั้นยากลำบาก เพราะมีสภาพเป็นดินเลนโคลนเปียก และมีน้ำทะเลท่วมถึงอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งใต้น้ำยังเต็มไปด้วยงู แมงป่อง แมงมุมและยุงที่เป็นพาหะไข้มาลาเรีย และสถานที่แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคืนที่สยดสยอง ที่ทหารญี่ปุ่นในเวลานั้นลืมไม่ลง ในระหว่างที่พวกเขาลุยผ่านบึง กลับถูกจู่โจมจากฝ่ายศัตรู ไม่ใช่พวกอังกฤษแต่อย่างใด กลับเป็นจระเข้ยักษ์ที่ตะกระตะกรามจำนวนหลายพันตัว เข้าโจมตีทหารญี่ปุ่นอย่างดุร้ายและบ้าคลั่ง จนกองทหารอังกฤษในเรือสามารถได้ยินเสียงปืนไรเฟิลกระจัดกระจาย และเสียงกรีดร้องของเหยื่อที่แทรกเข้ามา ทหารอังกฤษที่อยู่บนเรือได้เล่าถึงเหตุการณ์สยดสยองนี้ไว้ว่า พวกเขาได้ยินเสียงปืนและเสียงร้องโหยหวนของทหารญี่ปุ่น พร้อมกับเสียงกรามของจระเข้กำลังบดขยี้กระดูกมนุษย์ตลอดทั้งคืน และในเช้าวันต่อมา ก็เห็นฝูงแร้งลงมากินซากที่เหลือจากจระเข้ เหตุการณ์นี้ได้รับการบันทึกในกินเนสบุ๊กว่า เป็นประวัติศาสตร์การโจมตีจากจระเข้ครั้งใหญ่ที่สุดในโลก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าของเรา ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ ข้าน้อยขอคารวะ3ที อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะครับ ผมจะพาไปชมหนังที่สร้างมาจากเรื่องนี้กัน มาดูกันซิว่าจะดุดิบโหดขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ
They say the swamplands of Ramree Island are almost impassable.
This is it, lads. Straight on through.
There's something in the water.
Where? Jesus Christ!
What is it?
You telling me we're stuck on an island, surrounded by bleeding crocodiles? Ah! It's a Japanese patrol. Oi! I think we got company. They're coming! What are you up to?
Jack!
If I have to go down, I'm going down fighting.
จบลงไปแล้วนะครับกับหนังตัวอย่างที่ผมเอามาฝากท่านผู้ชม หากใครอยากรับชมแบบเต็มๆต่อสามารถตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคิดว่าเอาคะแนนไปสัก4ดาวละกัน ภาพรวมหนังถือว่าโอเคครับ ได้อรรถรสสมัยสงครามโลกดี การเล่าเรื่องไม่งงความตื่นเต้นพอใช้ได้ สรุปแล้วก็คุ้มค่ากับเวลาชั่วโมงครึ่งที่เสียไป เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ หวังว่าทุกๆคนจะชอบกัน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขอบคุณจากใจ แล้วมาเคลิ้มด้วยกันใหม่ สวัสดีครับ